พื้นที่ประมาณ
3 ไร่ครับ
ประมาณทั้งหมดนี่ประมาณ2 ไร่เกือบ3 ไร่ครับ
2 เกือบ 3เนาะ
ครับผม
ถ้าเป็นการขุดของผู้ใหญ่คือ ถ้าเบ็ดเสร็จเลยถ้าเป็นการขุดแบบยังไง
จ้างนะ
แบบจ้าง
แบบจ้าง
จ้างก็120,000
120,000เนาะ
3 ไร่ตีไป3 ไร่เลย
3 ไร่
120,000เนาะ
ครับ
120,000มันจะได้แบบนั้น
อืม
สวัสดีทุกคนครับวันนี้พาทุกคนมาอยู่ที่บ้านแบกจานนะครับตำบลสังขะอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์ครับมาดูในรูปแบบของการขุดโคกหนองนานะครับที่มันเป็นในเรื่องของงบประมาณจาก จังหวัดนะครับร่วมด้วยช่วยกันนะครับเพื่อที่จะให้เกษตรกรได้ทำในรูปแบบของคำว่าโคกหนองนานะครับเป็นโคกหนองนาประชารัฐประมาณนั้นครับโครงการนี้ค่อนข้างจะยาวนะครับแต่ผมขอเรียกสั้นๆว่าเป็นโครงการประชารัฐเพื่อที่จะให้เกษตรกรที่ผู้ที่มีใจรักนะครับได้มาทำเกษตรผสมผสานแล้วก็เป็นต้นแบบนะครับนี่ครับ location ค่อนข้างจะโอเคเหมือนเดิมครับเป็นงานของท่านผู้ใหญ่ วุฒิชัยดวงดีนะครับเดี๋ยวเราจะไป สอบถามผู้รับเหมากับเจ้าของก่อนนะครับเจอทั้งสองท่านแล้วครับสวัสดีครับสวัสดีครับเสื้อเหลืองนี้เป็นท่านผู้ใหญ่วุฒิชัยดวงดีเนาะ
ครับสวัสดีครับ
เป็นผู้รับเหมาส่วนท่านนี้เป็นเจ้าของสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับขออนุญาตแนะนำตัวเองหน่อยครับ
ครับผมนายจิรศักดิ์สุขแสวงครับผมอยู่บ้านเบกจานหมู่6ตำบลสังขะอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์ครับผม
ขออนุญาตเรียกว่าท่านอาจารย์เนาะเพราะเป็นท่านอาจารย์เกษียณเนาะ
ครับได้ครับได้
ก็ได้เปลี่ยนพื้นที่ในการที่จะแบบทำนาทั่วๆไปนะครับมาทำในรูปแบบของคำว่าโคกหนองนา จากการที่เข้าร่วมโครงการ โคกหนองนาประชารัฐใช่ไหมท่านผู้ใหญ่เนาะ
ครับโครงการโคกหนองนาประชารัฐ
เป็นโครงการของจังหวัดสุรินทร์ที่จังหวัดอื่นอาจจะยังไม่มีนะครับแต่ว่าที่นี่สังขะสุรินทร์ก็ มีก็ต้องว่าเป็นตัวแทนของอำเภอหรือว่าตำบลหรือเปล่าครับหรือไงฮะ
ของอำเภอเลยครับ
ของอำเภอเลยอำเภอละกี่คนครับที่ได้
ครับใช่ใช่
สังขานี่ได้6ก็มีแถมมาอีก1เป็น7ครับ
ได้6
สังขะได้7 คน
อ่า
7 คนครับก็
เป็น
ถือว่าคัดเลือกเกษตรกรที่
ที่มีความสนใจที่ความครับผมใช่ใช่
เกษตรกรผู้ที่มีความสนใจแล้วมีความมุ่งมั่นในการที่จะทำเนาะ และอาจารย์ก็จะเป็นคนที่ ได้รับการคัดเลือกมาขออนุญาตเดินไปดูนะครับนี่ครับทางด้านนี้นี่ครับตรงนี้ก็จะเป็นบ่อที่เรียกว่าเป็นบ่ออะไรครับท่านผู้ใหญ่ท่าน
ครับคือชอบลักษณะอย่างนี้อยู่แล้วครับเกษตร ครับผม
แนะนำหน่อยครับ
ที่เจาะธนาคารน้ำใต้ดิน
บ่อธนาคารน้ำใต้ดินแบบ
ธนาคาร
น้ำใสเลยครับ
เปิดเนาะ นี่ครับทุกครั้งที่ท่านผู้ใหญ่ไปขุดนะครับนี่ครับก็อยู่ที่ประมาณนี้ต้องมีธนาคารน้ำใต้ดินแบบเปิดตรงนี้จะเป็นพื้นที่ติดกัน2แปลงด้านซ้ายและด้านขวานะครับก็ โครงการตรงนี้เนี่ยถ้าในกรณีที่เป็นการขุดโดยที่ไม่ได้รับงบประมาณจากโครงการเนี่ยท่านผู้ใหญ่จะขุดเท่าไหร่ครับพื้นที่เกือบ3ไร่ตรงนี้
ก็ประมาณ120,000ครับ
ประมาณ120,000เนาะ
ครับ
โดยประมาณ
สระ4 ลูกแล้วก็มีคลองไส้ไก่ก็มีปรับพื้นที่ทางเข้า ตามที่เห็นนี่แหละครับก็เจาะธนาคารน้ำใต้ดิน4
ก็
จุด
เจาะธนาคารน้ำใต้ดิน 4จุดประมาณนี้ครับตรง
เจาะ ประมาณ 10 เมตรครับ
นี่ประมาณ10 เมตรเนาะตรงนี้
นี้ก็จะเป็นธนาคารน้ำใต้ดินที่หนึ่งนะครับแล้วก็จะมีฝั่งด้านนู้นอีกที่หนึ่งซึ่งทั้งสองข้างซ้ายและขวานี่จะติดกันนะครับก็ได้2เจ้าเนาะตรงนี้
ครับผมครับผม
ก็แบ่งกันถ้าเกิดว่าแบ่งกันขุดครึ่งหนึ่งก็อยู่ที่ประมาณ 60,000 บาทประมาณนั้นแหละนะครับ นะครับก็พาทุกคนได้มาดู
อันนี้ถือว่าเกษตรกรโชคดีมากครับได้ภาคเอกชนมาช่วย
ก็ถือว่าโชคดีตรงที่ว่ามันเป็นโครงการที่เกิดจากภาคเอกชนแล้วก็ส่วนราชการครับได้มาร่วมด้วยช่วยกันส่วนราชการก็จะเป็นในเรื่องของการขับเคลื่อนแล้วก็ประสานงานส่วนเอกชนเขาก็จะเป็นการให้งบประมาณได้มาขุดนะครับ ก็จะเห็นนะครับว่าสองฝั่งที่เราดูเมื่อกี้จากตรงนั้นตรงนี้เจาะลึกเท่ากันแต่ระดับน้ำไม่เท่ากันละเกิดจากตาน้ำที่อยู่ด้านล่างเนาะ
ครับผมใช่
นี่ครับ แล้วก็การเก็บรายละเอียดชิ้นงานครับเป็นชั้นเป็นเบิร์มเรียบร้อยเลยครับของท่านผู้ใหญ่ก็เริ่มที่จะแบบไม่ใช่เริ่มคือแบบเป็นมืออาชีพแล้ว <laughs> ประมาณนี้นะครับแล้วก็
น้ำจะออกเป็นสีฟ้า
ท่านอาจารย์จิรศักดิ์นี่พอใจในผลงานไหมครับนี่
โอ้พอใจมากเลยครับผมเพราะครับเป็นความฝันของผมนะครับที่ตั้งใจอย่างนี้อยากได้แบบนี้มานานแล้วนะครับผม
พอใจมากเลยเนาะ อยาก แล้วก็ได้เห็น
คิดว่า ครับเห็นฝีมือ
บ่อที่มันเป็นแบบเห็นฝีมือลวดลายออกมาตามที่เห็น
ครับ ครับผม
ขออนุญาตเดินไปดูด้านนู้นหน่อยครับ
อ๋อได้ครับได้ครับเชิญครับเชิญ
ก็เห็นว่าเริ่มปลูกอะไรครับนี่เริ่มปลูกอะไรลงไปแล้ว
อ๋อตะไคร้ครับตะไคร้ครับผมกันดินพังลง
ปลูกตะไคร้ กันดินพังเนาะ
ครับผม
อนาคตก็จะลงอะไรบ้างครับนี่
ก็มีพวก ต้นกล้วยก่อนครับลำดับแรกต้นกล้วยแล้วก็พวกมะละกอพวกมะม่วงอะไรพวกนี้นะฮะ เป็นพืชที่จะลงพืชที่อยู่ใกล้น้ำชอบน้ำมากที่สุด จะลงพืชพวกนั้นก่อน
ครับ
นะครับจากนั้นก็จะเป็นพวกไม้ยืนต้นไม้อะไรอย่างเงี้ยนะฮะตามไปเรื่อยๆนะครับ
นี่ครับ ครับ นี่ครับมี2บ่อครับบริเวณนั้นกับบริเวณนี้นะครับถ้าใช้งบประมาณตัวเองนะครับในพื้นที่ ครึ่งหนึ่งของพื้นที่ที่ทั้งหมดก็จะประมาณ 60,000 บาท นะครับท่านผู้ใหญ่วุฒิชัยท่านบอกว่างบประมาณนะครับแต่ถ้าในกรณีที่ตรงนี้อย่างที่บอกว่าตรงนี้เป็นการขุดฟรีเพราะว่า เป็นโคกหนองนาประชารัฐของทางจังหวัดสุรินทร์ครับได้ร่วมด้วยช่วยกันกับภาคเอกชนแล้วก็ส่วนราชการเพื่อที่จะให้ประชาชนได้ ทำในรูปแบบของคำว่าเกษตรผสมผสานตามรอยพ่อนะครับแล้วก็นี่ครับสไตล์โค้ง เว้าต่างๆเพื่อที่จะเกิดการกระจายความชื้นนะครับให้มันทั่วแล้วก็มันเป็นแบบ
ครับผมครับใช่
ยังไงอ่ะมันเป็นแบบเชิงท่องเที่ยวด้วยเนาะ
ครับผม
ประมาณนั้น
ก็ฝากว่าอย่าเข้าใจผิดว่าเป็นของรัฐนะครับ อันนี้เป็นของภาคเอกชน
อันนี้เป็นของภาคเอกชน
ครับหลายคนอาจจะเข้าใจผิดว่าเป็นของ ส่วนราชการอันนี้ไม่ใช่เป็นของ
เป็นงบประมาณจากเอกชน
เอกชนภายในตำบล ครับสุรินทร์
ครับ
แต่ก็ได้รับการประสานงานจากทางภาครัฐเนาะ
ครับ
ทางภาครัฐนี้ก็จะ ประสานงานไปยัง
รับช่วงต่อ
ฝ่ายปกครองเพื่อที่จะให้ฝ่ายปกครองนั้นได้คัดเลือกเพื่อที่จะให้ เกษตรกรนะครับต้นแบบหรือประชากรที่อยากจะทำจริงๆมาทำในรูปแบบนี้
ที่มีความสนใจมีความรักแบบนี้นะฮะ
เป็นแบบนี้ก็เลยเป็นที่มาที่ไป
ครับ ครับผม
นะครับพามาดูก็ รอดูว่าจะเป็นยังไงเนาะท่านอาจารย์เนาะก็หวังว่าถัดจากนี้มันก็คงจะเกิดสิ่งที่เรียกว่าพืชผักแล้วก็พืชพันธุ์ธัญญาหารเกิดขึ้นเนาะ
ครับผมครับผม ครับครับรอให้ ได้ทำให้เต็มที่ก่อน
อืม
นะครับจากนั้นก็สามารถที่จะเรียนรู้หรือโรงเรียนหรือสถานที่ราชการต่างๆหรือบุคคลที่มีความสนใจ
อืม
นะครับก็สามารถที่จะเรียนรู้ได้แต่ว่า ก่อนจะถึงตอนนั้นก็ขอให้มันเราได้ทำผลผลิตผลตรงนี้ให้มัน
อืม
สมบูรณ์เรียบร้อยก่อนครับผม
ครับก็คาดว่าอีกประมาณสักปี2ปีตรงนี้ก็น่าจะเป็นต้นแบบในการศึกษาเรียนรู้เนาะ
ครับได้ครับได้ตอนนี้กำลังศึกษาดูอยู่
เนี่ยครับก็ พามาดูโคกหนองนาอีกพื้นที่หนึ่งครับ นะครับอยู่ที่ประมาณสักเกือบจะ3ไร่นะครับในก็ประมาณถ้าเกิดว่าเป็นการรับเหมานะครับก็อยู่ที่ประมาณสัก 120,000 บาทนะครับก็เป็นประมาณนี้พาทุกคนเนี่ยมาดูอยู่ที่บ้านแบกจาน ตำบลสังขะอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์นะครับโดยผลงานของท่านผู้ใหญ่วุฒิชัยวันนี้ก็ต้องขอบคุณท่านอาจารย์กีรศักดิ์อีกครั้งหนึ่งครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับโอเคนะครับรอดู
ครับ ขอบคุณครับ